สวัสดีครับ เมียครับ วันนี้ผมพยายามพูดภาษาไทยครับผม ลาออก ขอแรงแรง เดือนที่แล้วนะครับแต่ บริษัท ให้ ผม อยู่ ได้ห้องนี้ถึง วันนี้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ ผม ใส่เสื้อบริษัท วันสุดท้าย ผม อยากบอก เพื่อนทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ บริษัท ขอแรงแรง สำหรับผม เหมือนบ้านครับ เหมือน มีพ่อ มีพี่ชาย มีน้องชาย เหมือนกับบ้านครับ ผมดีใจมากครับ ทำงานมา หลายปี กับบริษัทขอแรงแรงมาครับ แต่วันนี้วันสุดท้าย จริงๆว่าวันที่แล้วเราแล้วแต่วันนี้ผมตัดสินใจแล้ว วันที่ ออกจากห้องพนักงานสำหรับผมเป็นวันสุดท้ายพนักงานขอแรงแรงน่าจะ บางเพื่อนก็ เคยมาที่ พักขอแรงแรง น่าจะเป็นที่ผม บริการไม่ดีก็มีขอโทษด้วยครับ น่าจะ เพื่อนเพื่อนก็เคยมาที่พัก ขอแรงแรงรีสอร์ท เคยเจอผม ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับ ถ้ามา เที่ยวเกาะเต่านะครับ ผม แนะนำ เต็มที่ครับ ผมแนะนำเกาะเต่า Coral Grand Resort และ เกาะเต่า Coral Grand Divers ครับ จนถึงวันนี้ ขอแรงๆ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับ ต่อไปครับผมก็ยังอยู่ที่เกาะเต่านะครับ ขอบคุณมากมากนะครับ ขอบคุณครับありがとうございました。